สวยและรวยมากดีเจดังบุ๊กโกะควักเงินเก็บถอยรถหรูป้ายแดงคันงามล่าสุดออร่าความสวยและรวยมากเปล่งประกายเมื่อบุ๊กโกะถือฤกษ์งามยามดีถอยรถหรูป้ายแดงคันงามสนนราคาเกือบห้าล้านเป็นของขวัญในความขยันของตนเองเสียหน่อยทั้งนี้ดีเจดังโพสต์รูปคู่กับรถคันใหม่พร้อมเขียนข้อความว่าฤกษ์งามยามดีลูกชายออกสาวของแม่น้องแบมบี้ เอ็กซ์ ไฟว์ พาแม่ไปหาเงินหาทองวิ่งทะยานรับทรัพย์นะลูกท่ามกลางเพื่อนพ้องและแฟนๆเข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นน้องแบมบี้สวยเหมือนแม่เลยค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่ายินดีด้วยนะรถสวยมากค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเฮงเฮงปังปังค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่ารถสวยคนสวยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าขนเงินขนทองมาให้แม่ปังๆเลยนะคะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าดีใจด้วยครับพี่ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ